บ้านบาสเลขที่อะไรเดี๋ยวเขาโทรถามก่อนนะ
สี่สิบทับเจ็ด
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็วันนั้นน่ะบาสติดต่อแฟรงค์ไม่ได้แฟรงค์ลืมของไว้บ้านบาสอะนิวก็เลยไปเอาให้
ยินดีด้วยนะเพื่อนบ้านหลังใหม่โคตรใหญ่เลยว่ะเดี๋ยวกูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยวะห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายอะอยู่ห้องแรกเลย
นิวรู้ได้ไงอะ
อ๋อก็วันนั้นที่นิวมาเอาของให้แฟรงค์อะนิวก็เข้าห้องน้ำเหมือนกัน
อ๋อ เออบาสที่บ้านมึงมีอะไรกินป่ะ
ตู้เย็นบ้านบาสไม่มีอะไรหรอกปกติบาสไปกินข้างนอกนู่น อ๋อตอนแฟรงค์ไปเข้าห้องน้ำอ่ะนิวไปเปิดตู้เย็นดูแล้วไม่มีอะไรเลย
ยืมโทรศัพท์สั่งข้าวหน่อยนะ โทรศัพท์มันเชื่อม Wi-Fi ได้ไงวะไอ้บาสบอกว่าเพิ่งติด Wi-Fi เมื่อวานไม่ใช่เหรอวะเออเขาว่ามันแพงไปอ่ะเดี๋ยวเขาเอาไปซื้อดีกว่าเอาอะไรกันปะ
ยังไม่หิวอ่ะ
โอ้ยเกือบโป๊ะแล้วไหมล่ะคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
อืมฉันขอโทษก็ฉันลืมตัวนี่
ความบังเอิญมันไม่มีอยู่จริงทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลของมัน